ในนามของวัดบวรนิเวศวิหาร ก็ขออนุโมทนา กับ คุณสุรทัศน์ นาค ที่เป็นผู้ ได้ดำเนินการ ในการ จัดพิมพ์พระไตรปิฎก ฉบับสากล ซึ่งได้ปรากฏอยู่ณที่นี้ และ คณะกรรมการทุกๆท่าน และ ก็ได้มอบพระไตรปิฎกฉบับ นี้ไว้ ที่วัดบวรนิเวศวิหารแห่งนี้ด้วย ซึ่งนับว่า ได้ รับ ความกรุณาเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มอบพระไตรปิฎก ฉบับสำคัญยิ่งนี้ ไว้กับวัดบวร ในนามของวัดบวรก็ ขอรับพระไตรปิฎกนี้ไว้ แล้วก็ขออนุโมทนา เจริญพรขอบคุณ คณะกรรมการเป็นอย่างยิ่งนะ แล้วก็ขอให้การจัดพิมพ์พระไตรปิฎก ฉบับสากลนี้จงดำเนินไปได้ ด้วยดีและให้เผยแผ่ไปอย่างกว้างขวางทั่วโลกต่อไปด้วย ซึ่งเป็นพระพุทธพจน์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า นับว่าเราทั้งหลายนั้นได้ทำการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ให้กว้างขวางออกไป ทั่ว ทั้งโลกนะ อันในที่นี้ก็ขอ อนุโมทนาแล้วก็ขอจะได้เจริญพร ให้กับทุกท่าน ต่อไป สัพพโรควินิโมโต สัพพสันตาปวัต สัพพเวรมเตกันโต เนโพโตจตุวังภวสัพพิติโย จันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย กิทิกายโกภวะภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจา โนจัตตารโอ ธรรม วาทานติอายุวันโนสุขัง บาลัง ข